เครื่องปอกก็ไม่ได้ทำได้อย่างนี้เนาะลูกเล็กเนาะ
อืม ไม่ลื้อมาล่ะ
วันละกี่กิโลเลยพี่เนี่ย
ผลมา
เออผลมา
ไม่รู้วันละกี่กิโลกะไม่ทัน
300-400 ลูก
300-400ลูกเลยเหรอ
ถ้าลูกน้อยๆนี่นะ
เออ นี่เขาเรียกสับปะรดอะไรพี่เนี่ย
ปัตตาเวีย
ฮะ
ปัตตาเวีย
อะไรนะ
ปัตตาเวีย
ปัตตาเวีย
ครับ
อ๋อของใต้เหรอ
ได้
อ๋อปัตตาเวีย หวานนี่เนาะ แต่แถวเชียงรายเขาเรียกนางแลนะพี่ เออภูแลภูแลนางแล ขายถุงละ30 บาทครับหวานฉ่ำเลยซื้อกินประจำเลย ได้เยอะด้วยนะครับได้เยอะกว่าไอ้เล่ขายปกติเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าชั่งเนี่ยถุงประมาณกี่กิโลครับนี่
ประมาณกิโล
กิโลได้เนาะกิโลละ30 บาท
ราคาตายตัวขายมา
ขายตายตัวขายไม่เอากำไร
20
ขายเอาชื่อเสียง
30 ปีแล้ว
ขายเอาชื่อเสียง <laughs> วันละ400ลูกเลยเหรอ
ครับ
ประมาณเนาะ ฝนมาพอดี ฝนมาพอดีครับ กำลังมืดเลย